ท่ามกลางความวุ่นวายในเมืองหลวง ยังมีมุมสงบให้พักผ่อน และมีธรรมชาติรายล้อม ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และสดชื่น เป็นโมเมนต์ที่สงบสุข จนผมลืมไปเลยว่า ที่นี่คือกรุงเทพมหานคร เมื่อพูดถึงกรุงเทพก็ต้องนึกถึงสตรีทฟู้ดถนนของความสุข เป็นสวรรค์ของนักชิม ที่มีทั้งความคึกคัก ความหลากหลาย และอาหารข้างทางที่จะทำให้ทุกคนต้องมาลิ้มลอง สนุกในทุกจังหวะของชีวิต เมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีของงานเทศกาล กรุงเทพกับความหรูหราที่จับต้องได้ แหล่งช้อปปิ้งที่น่าดึงดูด กับความเจิดจรัสของเมืองนี้ โดดเด่นสมเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล สถานที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ผู้คนในชุมชนให้การต้อนรับอย่างเป็นมิตร แถมมีกิจกรรมที่คุ้นเคยและแปลกใหม่ ให้ได้ลองทำ ผ่านวิถีชีวิตของคนกรุง และเสน่ห์ของชุมชนที่เต็มไปด้วยความใจดี ทำให้ผมรู้สึกว่า เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่อย่างไม่รู้ตัว เอกลักษณ์แห่งความเป็นไทย และวิถีชีวิต ที่สะท้อนจิตวิญญาณของคนเมืองกรุง แฝงอยู่ในทุกมุมเมืองของกรุงเทพ และยังคงเสน่ห์เฉพาะตัวไว้อย่างน่าทึ่ง ความงดงามของงานศิลป์ที่ถูกสร้างขึ้น ยังคงเปี่ยมล้นไปด้วยเรื่องราว และความรู้สึกที่สัมผัสได้ ทำให้ได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศที่ลึกซึ้ง เปิดประสบการณ์ความสนุกที่แปลกใหม่ <laughs> กิจกรรมมากมายที่ชวนให้มาเพลิดเพลิน เฮ้ย กับความสนุกสุดเหวี่ยง เหมือนกับโลกในจินตนาการ ว้าว แล้วมาสร้าง moment ที่ดีในกรุงเทพด้วยกันนะครับ